พามาเปิดสต็อก MG5 ค่ะ ปี 2021-22 ที่โบการันตีเลยว่า ไม่มีที่ไหนมีเยอะเท่าที่เราแล้ว แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกนะว่าทุกคันที่อยู่ที่ร้านบริเวณนี้นะคะ ออกรถ0 บาททุกคันผ่อนเริ่มต้น 7-8,000 บาท วันนี้ไปป้ายแดงจ่าย 700,000 มามือ 2 วันนี้จ่ายอยู่ที่ 400,000 ต้นๆ เท่านั้นที่สำคัญเงินออกรถไม่ต้องใช้ผ่อน 7-8,000 บาททุกคันมี warranty ศูนย์เพราะได้รถปี 21-22 นั้นเลย มีคันไหนน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะ มากันที่คันแรกเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบสีดำและจะบอกว่าใครได้คันนี้ไปก็คือคุ้มนะ เพราะว่ามีชุดแต่งให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน คันนี้เป็นตัว 1.5 D พัทค่ะ ซึ่งตัว MG5 เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะคะ ที่เป็นตัวท็อปของเขาก็จะมี D พัทกับตัว X ซึ่งไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมาก body ด้านนอกจะเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตานะคะ บริเวณด้านหลังแล้วก็รวมไปถึงตัวซันรูฟนะคะ แล้วก็คอนโซลแต่จะมีแตกต่างกันตรงหน้าจอกลางนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะ แล้วก็ระบบ iSmart ก็คือช่วยติดตามรถหายหรือว่าซิมนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2022 นะคะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 437,000 บาทสำหรับ D พัทคันนี้ค่ะ ใครที่สนใจคันนี้ออกรถ0 บาทนะ เงินออกรถไม่ต้องใช้ค่ะ แล้วก็ผ่อนที่ 7,000 ตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพาไปดูคันที่ 2 กันต่อเลยนะคะ คันที่ 2 ด้านหลังจะเป็นตัว D พัทเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นตัว 1.5 D พัทปี 2022 ค่ะเผื่อใครที่บอกว่าชอบสีขาว คันนี้ได้ชุดแต่ง sporty ตัดกับสีแดงแบบนี้นะคะ บริเวณด้านข้างแล้วก็บริเวณด้านหลังนะทุกคน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 22,000 เท่านั้นค่ะ แล้วก็ข้างในเหมือนเดิมทุกคนจะเห็นเลยว่าพอเป็นตัว D พัทเนี่ย ก็จะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัว X นะ ก็จะเป็นเบาะสีดำแดงคอนโซลเหมือนกันค่ะ แต่ว่า เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีระบบ iSmart นะคะ แล้วก็ยังคงมีสรุปให้เหมือนกัน คันนี้ราคาหน้าป้ายถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 457,000 บาทนะคะ เลขไมล์ 22,000 กิโลเมตร ราคาโปรโมชั่นจุกๆ แน่นอน ใครมาจากคลิปนี้ทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็กล้าการันตีเลยว่า ถ้าพูดถึง MG5 นะคะ ไม่มีที่ไหนเยอะเท่าที่เราแล้วค่ะ ถัดไปด้านหลังเผื่อใครที่ชอบสีกรมนะคะเอ้ยไม่ใช่สีกรมทุกคนสีเทาเข้ม คันนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ชุดแต่งมาแบบรอบคันเลยนะ ก็มีทั้งข้างหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็คือจัดเต็มมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว 1.5 เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนเปิดมาข้างในก็จะเจอเบาะสีดำแดงแบบนี้ จริงๆจะบอกว่า MG5 ที่มันขายดีน่าจะเป็นเพราะเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้ได้ตัว X นะคะ ถ้าเปิดมาจริงๆทุกคนจะเห็นเลยว่า ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนักนะคะ แตกต่างกันแค่ในส่วนของตัวที่เวลาเราเปิดหน้าจอมาหน้าจอ display แล้วก็จอกลางที่เป็นกล้อง 360 องศา ถ้าตัว X ก็จะให้ความระบุนแล้วก็ความชัดกว่านั่นเองนะคะ ถัดมาด้านหลังค่ะอีกหนึ่งคัน คันนี้ก็ได้ตัว X เหมือนกันนะคะ ทะเบียน 761 นะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว 1.5 ตัว X นะคะ ปี 2021 นะทุกคน คันนี้ราคา 447,000 บาท เลขไมล์ 40,000 โลนะคะ พอเป็นคันนี้มันคือเดิมๆโรงงานเลย ไม่มีชุดแต่งไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็จะได้โลนๆแบบนี้ แต่ถ้าใครชอบชุดแต่งก็ต้องเป็นคันนี้นะทุกคน เห็นไหมอันนี้มีชุดแต่ง คันสีขาวนี้ไม่มีชุดแต่ง ใครชอบแบบไหนเลือกคันนั้นไปได้เลยนะคะ คันนี้ราคา 447,000 บาทค่ะทุกคน ทุกคันที่โบบอกไปออกรถ0%ได้ทั้งหมดนะคะ และสำหรับใครที่ถามถึงอายุงานค่ะ อายุงานควรจะเท่าไหร่ แนะนำว่าควรจะ 1 ปีขึ้นไปนะ อายุงานที่เก่าที่ใหม่รวมได้ค่ะ ถ้าอายุงานไม่ถึงปีขอเครดิตถึง 1 ปีขึ้นไปนะทุกคนนะ เครดิตอะไรก็ได้ขอ เครดิตเกิน 1 ปีขึ้นไปนะคะทุกคน แต่ว่าสามารถออกรถ0%ได้ก็เป็นเคส by เคสไป สรุปคันสุดท้ายคันนี้ก็จะได้เป็นตัว 1.5X ที่เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ราคา 467,000 บาท เป็นรถปี 2022 นะคะ ได้ทะเบียนนี้เลยนะ 7434 นะจ๊ะ คันนี้เนี่ยน้องก็มากับในส่วนของตัวเลขไมล์20,000 โลเท่านั้นค่ะ ปี 2022 นะคะ ตัว X นะ ก็เหมือนเดิมทุกคนราคานี้เป็นราคาหน้าป้าย ใครอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนอะไรยังไงทักมาคุยกันได้นะผ่อน 7,000 ค่ะ เดินเข้าโชว์รูม 700,000 ในรถ 1 ปีนะคะ มามือ 2 เหลือ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครอยากได้ MG5 ไม่มั่นใจตรงไหนอยากดูรถจริงก็สามารถติดต่อได้ตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ อยากได้คันไหนแคปหน้าจอแล้วทักมานะ รับประกันว่าราคาโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ